สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมทุกท่านนะคะ และสวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ก่อนอื่นฝากทุกท่านช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ทุกท่านคะ การทำนายดวงชะตานี้อาจจะมีทั้งสิ่งที่ดีและปัญหาหรืออุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้นกับท่านนะคะสิ่งใดที่ดีขอให้ทุกท่านรับไว้เป็นพลังใจเป็นกำลังใจสำหรับตัวท่านนะคะ และหากมีสิ่งที่เป็นปัญหาหรืออุปสรรคก็ขอให้ท่านอย่าวิตกกังวลหรืออย่าท้อแท้นะคะ การที่ได้รับรู้ปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นล่วงหน้า ให้คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีต่อตัวท่านนะคะ เพื่อท่านจะได้ค้นหาแนวทางหรือวิธีการตั้งรับ รับมือและแก้ปัญหาเหล่านั้นนะคะ และขอให้ทุกท่านคิดบวก มีพลังบวกมีกำลังใจที่ดีนะคะ เพราะว่าการที่ท่านคิดถึงแต่ พลังบวกหรือสิ่งที่ดีๆ หรือนึกถึงแต่สิ่งที่ท่านปรารถนาอยากให้สำเร็จสมหวัง จะเป็นพลังดึงดูดสิ่งที่ดีๆเข้ามาในตัวท่านนะคะ จะทำให้มีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นกับท่าน จะทำให้สิ่งที่ท่านปรารถนาอยากให้สำเร็จสมหวังเกิดขึ้นกับท่าน แล้วก็จะทำให้ท่านสามารถแก้ไขปัญหาและอุปสรรคต่างๆให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านได้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ และแก้ไขปัญหาและอุปสรรคต่างๆได้สำเร็จนะคะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายน หกห้า นะคะ สำหรับท่านใดที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิด ก็สามารถใช้วันที่เกิดแล้วก็เดือนเกิดของท่านดูได้นะคะ ชาวราศีกุมก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคมนะคะ ค่ะ เราก็จะมาดูกันนะคะว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤศจิกายน หกห้า นี้นะคะ ดวงชะตาของท่านในด้านต่างๆ ทั้งทางด้านการงาน การเงินความรัก แล้วก็สุขภาพจะเป็นอย่างไรนะคะ จะมีอะไรดีๆเข้ามาบ้างนะคะ มาเริ่มต้นดูที่ทางด้านการงานกันก่อนนะคะ การงานของท่านในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤศจิกายน หกห้า นี้นะคะ เอ่อ การงานของท่านเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะต้อง เปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะ หรืออาจจะต้องย้ายงานหรือเปลี่ยนตำแหน่งนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องต่างๆเข้ามาให้รู้สึกว้าวุ่น วุ่นวายใจนะคะ แต่ท่านก็อย่าวิตกกังวลไปนะคะ เพราะว่าแม้ในช่วงนี้ท่านอาจจะดูเหนื่อยๆวุ่นๆนะคะ หรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ แต่เป็นการเหนื่อยแล้วก็การวุ่นวายหรือการเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนที่ เกิดขึ้นแล้วหลังจากนี้ไปท่านจะพบกับความโชคดีนะคะ จะมีแต่สิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นกับท่าน ก็ขอให้ท่านอดทนอดใจไว้หน่อยนิดนึงนะคะ โอกาสดีๆ สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาท่านให้ท่านได้ชื่นใจนะคะ ตั้งแต่หลังวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปแล้วนะคะ สิ่งดีๆ ทั้งทางการงานการเงินก็จะเข้ามา ในตัวท่านนะคะ แต่ในช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ท่านจะต้อง หันมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ขอให้ท่านทุ่มเทกับการทำงานให้เต็มที่นะคะ แล้ว ท่านจะ ชื่นอกชื่นใจกับสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับท่าน ในหลังวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ แล้วก็จะเกิดความมั่นคงกับตัวท่านในด้านการงานอย่างแน่นอนนะคะ ดังนั้นในช่วงนี้นะคะ ท่านอย่าวิตกกังวลจนมากเกินไปนะคะ ขอให้ท่านให้กำลังใจตัวเอง สร้างสรรค์สิ่งที่ดีพัฒนางาน แล้วก็การทำงานของตัวเองเอาไว้นะคะ รอต้อนรับสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามาถึงนะคะ ณ ตอนนี้นะคะอาจจะเหนื่อยนะคะ แต่ว่า ท่านจะได้ผลตอบแทนที่ดี ได้รับผลที่คุ้มค่า แล้วก็ชื่นอกชื่นใจ แล้วก็จะเป็นที่พึงพอใจของท่านนะคะ ในช่วงนี้ท่านก็จะมีเสน่ห์ในคำพูดนะคะ การเจรจาต่อรองอะไรก็จะได้รับความสำเร็จนะคะ สำหรับท่านที่ทำงานด้านออนไลน์ หรือที่เกี่ยวกับต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนนะคะ หรือเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสาร อันนี้จะอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ จะประสบความสำเร็จนะคะ จะมีความโดดเด่นมากเลยทีเดียวนะคะ นอกจากนี้ในช่วงนี้ท่านจะมีเกณฑ์ที่จะได้เพื่อนใหม่หรือสังคมใหม่ ซึ่งก็จะเป็นส่วนที่จะเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนท่านในด้านของการงานนะคะ แล้วก็ ท่านที่ ลงทุนร่วมหุ้นลงทุนลงทุนกับคู่ของท่านก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะคะ จะได้ผลดีนะคะ ต่อไปเรามาดูทางด้านของการเงินนะคะ การเงินของท่านในช่วงนี้ยังเป็นไปแบบเรื่อยๆนะคะ แต่ อย่าเพิ่งตกใจไปนะคะ อย่าเพิ่งกังวลใจไปนะคะ การเงินของท่านจะเริ่มดีขึ้นตั้งแต่หลังวันที่ สอง ธันวาคม หกห้า นะคะ ก็ขอให้ท่านใจเย็นๆ อดทนรออีกนิดนึงนะคะ แล้วก็ในช่วงนี้ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้รับมรดกหรือได้รับเงินจากการสูญเสีย หรือจากของเก่าอย่างไม่คาดฝันนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ญาติผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ในช่วงนี้ ให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ใครหยิบยืมเงินในช่วงนี้ให้ระมัดระวังให้ดีนะคะ ให้พิจารณาดูถึงเครดิตของคนที่เข้ามายืมเงินท่านด้วย เพราะว่าท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะให้ยืมไปแล้วไม่ได้คืนนะคะ ช่วงนี้ก็ต้องรักษาเงินก้อนของเราไว้ให้อยู่กับตัวของเราให้มากที่สุดนะคะ ต่อไปมาดูทางด้านของความรักนะคะ คนโสดนะคะ ช่วงนี้จะมีคนเข้ามาคุยกับท่านเยอะนะคะ อาจจะเป็นผู้ร่วมงานหรือคนที่ทำงานในที่เดียวกันกับท่านนะคะ แต่ก็ให้ท่านพิจารณาศึกษาดูให้ดีก่อนนะคะ เพราะท่านมีเกณฑ์ที่จะพบกับคนที่มีคู่แล้วหรือมีเจ้าของแล้วนะคะ สำหรับคนมีคู่นะคะ ในช่วงนี้ท่านจะยังรักกันดีนะคะ ท่านกับตัวคู่ของท่านเนี่ยจะช่วยเหลือเกื้อกูลกันดี แล้วก็ถ้าหากว่าท่านกับคู่ของท่านเนี่ยได้ร่วมหุ้นลงทุนด้วยกัน ก็จะมีเกณฑ์ดี จะได้ผลตอบแทนที่ดีจะประสบความสำเร็จนะคะ ในช่วงนี้ สำหรับทางด้านสุขภาพนะคะ ในช่วงนี้ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของโรค เอ่อ กรดไหลย้อนนะคะ โรคที่เกิดจากความเครียด แล้วนอนไม่หลับนะคะ แล้วก็โรคของทางเดินระบบหายใจนะคะ เอ่อ เช่นหวัดไอนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพไว้นะคะ หาเวลาพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอนะคะ หากิจกรรมหรือออกไปท่องเที่ยวบ้างนะคะ เพื่อจะได้เกิด ความรู้สึกผ่อนคลายนะคะ สมองจะได้ปลอดโปร่งโล่งนะคะ แล้วก็จะได้ทำให้ท่านมี สุขภาพที่ดีนะคะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังจนถึงช่วงนี้นะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมทุกท่าน แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ท่านปรารถนา ให้ร่ำรวย มีโชค มีลาภ มีเงิน มีทอง หลั่งไหลมาต่อเนื่องไม่ขาดสายนะคะ ก่อนจบคลิปนี้ก็ขอฝากทุกท่านช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อจะได้ชมคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ